อี พี ที่สอง เราก็มาต่อกันด้วยเรื่องของการสร้างตารางแล้วก็ความสัมพันธ์บนโปรแกรม Microsoft Access จาก อี พี ที่หนึ่งนะครับ เราก็ได้สร้าง อี อาร์ Diagram แบบคร่าวๆขึ้นมาละ คราวนี้ผมก็จะนำแต่ละ Entity เนี้ยไปสร้างเป็นตาราง อันดับแรก ก็คลิกขวาเลือก New สร้างเป็นไฟล์ Microsoft Access Database เปล่าๆแบบนี้ เสร็จแล้วก็ตั้งชื่อ ระบบขายหน้าร้าน อันนี้แล้วแต่เราเลย อันนี้มีเพื่อนๆสงสัยนะครับ ถามมาหลายคนเหมือนกันว่าการคลิกขวาสร้าง New File Access ใหม่ มันไม่ต่างกับการที่เราไปเปิดโปรแกรม Microsoft Access ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็เลือก Blank Database แล้วก็เลือกโฟลเดอร์ที่เราต้องการจะสร้างไฟล์ แล้วก็ตั้งชื่อไฟล์ แล้วก็กด Create เหมือนกันนะครับ จะใช้วิธีไหนก็ได้ โอเค อันนี้เราก็คลิกเปิดไฟล์เปล่าๆขึ้นมาก่อน จากนั้นเราก็ไปดูที่ อี อาร์ Diagram ที่เราเขียนขึ้นมา สร้างอันไหนก่อนก็ได้นะครับ เราจะสร้างใบเสร็จก่อน ใบเสร็จก่อนเลยแล้วกัน ก็ create ที่เมนูนะครับ แล้วก็เลือกที่ Table Design โอเค จะมีเรื่องของ ไอ ดี ใบเสร็จ วันเวลา แล้วก็ยอดเงิน แล้วก็ ไอ ดี พนักงาน เออส่วนยอดเงินนี้ตามที่ผมได้ออกแบบไว้จะเก็บในเรื่องของยอดเงินที่ลูกค้าให้มานะครับ เช่นอย่างสมมติลูกค้าซื้อของ สองร้อยห้าสิบ บาท แต่ให้มา สามร้อย บาท เราจะเก็บตัวนี้เป็น สามร้อย บาท เพื่อในกรณีที่จะมีปัญหาที่ว่าลูกค้าหรือพนักงานเข้าใจไม่ตรงกัน หรือบางทีอาจจะพลาดนะครับ คือลูกค้าอาจจะยืนยันว่าเขาจ่ายค่าสินค้ามาเป็นแบงค์ห้าร้อย แต่เพื่อยืนยันความเข้าใจว่าพนักงานเนี่ยได้รับเงินจากลูกค้ามาเป็นจำนวนเท่าไหร่ ที่คีย์ลงไปในเครื่อง เพื่อตรวจสอบการรับเงินของพนักงานอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็เก็บเรื่องของสถิติว่าลูกค้าส่วนใหญ่มักจะชำระเงินเป็นจำนวนเท่าไหร่อันนี้คำว่ายอดเงินอาจจะไม่ค่อยสื่อนะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็นคำว่ารับเงินแล้วกัน รับเงิน คือรับเงินจากลูกค้ามาเป็นจำนวนเท่าไหร่ในแต่ละบิลใบเสร็จ อ่ะโอเค หลักๆก็จะมีสร้างอยู่เท่านี้ อันแรกก็คือ ไอ ดี ใบเสร็จ อันนี้ก็เป็น Auto Number Primary Key วันเวลา นี้เป็นการบันทึกก็เป็น date time แล้วเมื่อกี้ก็คือเรื่องของรับเงิน อันนี้ก็จะเป็น number แต่เป็น number เรื่องของเงิน ก็จะมีจุดทศนิยม เป็น single ก็ได้ครับ สองตำแหน่ง แล้วก็ ไอ ดี พนักงาน ก็ ไอ ดี ตัวเล็ก แล้วก็พนักงาน อันนี้ก็ต้องเป็น number แต่คราวนี้พอเป็นเรื่องของการทำ foreign key ค่า default value ต้องเป็นค่าว่าง โอเค เสร็จแล้วก็ save ตั้งชื่อ ที บี แอล ใบเสร็จ โอเค ก็เปิดดู โอเค เดี๋ยวตั้งฟอนต์ให้ใหญ่หน่อยนะครับ อ่ะ เป็นอย่างนี้ save อันที่สองเป็นเรื่องของพนักงาน อ่ะ เราก็ทำตารางพนักงาน create table design มี field อะไรบ้าง เราก็ดู เรื่องของ ไอ ดี พนักงานที่อยู่เลขที่บัตร แล้วก็ชื่อพนักงาน ก็คีย์ ไอ ดี underscore พนักงาน เป็น number แล้วก็เป็น primary key field ที่สองก็ชื่อพนักงาน อันนี้ผมรวมชื่อนามสกุลไปเลยนะครับ ไม่แยก เป็น short text อันที่สามเลขที่บัตร อันนี้ก็เป็น short text อันที่สี่ก็คือที่อยู่ ก็เป็น short text ก็ save เป็น ที บี แอล พนักงาน คราวนี้ผมอยากจะเปลี่ยนรหัส ไอ ดี พนักงาน จากเดิมที่เราใช้เป็น long integer นะครับ ให้เป็น replication ไอ ดี คราวนี้เดี๋ยวผมจะมาอธิบายสั้นๆนะครับของ replication ไอ ดี ว่ามันมีประโยชน์อย่างไร โอเค ปกติคีย์หลักที่เราใช้กันธรรมดาใน ไอ ดี นะครับ เราจะใช้เป็น data type แบบ long integer ซึ่งลักษณะของมันจะเป็นการ run number ไปเรื่อยๆนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แต่ละ record ถูกไหมครับ ก็รันไป ส่วนของ replication ไอ ดี จะเป็นการรันแบบสุ่ม คือจะเป็นเลขอะไรก็ได้ฐาน สิบหก A B C ไปเรื่อยๆ อย่างนี้นะครับ แต่จะไม่ซ้ำกันเหมือนกันในแต่ละ record ซึ่งตัวเลขจะไม่เรียง หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่างตัว long integer แบบปกติที่เราทำกัน ข้อดีของมันก็คือในกรณีที่เรามีเครื่องลูกหลาย ๆ เครื่อง เช่นสมมติเรามีเครื่องคอมพิวเตอร์เป็น Database อยู่เครื่องหนึ่ง แล้วก็มีเครื่องลูกอยู่ สอง เครื่องอย่างนี้นะครับในกรณีที่เราใช้ Database ร่วมกัน มีเครื่องหนึ่งทำการเปิด New Record ใหม่ ค้างเอาไว้ยังไม่ทำการเซฟ หน้า New Record นั้นก็จะจอง ไอ ดี หมายเลข เจ็ด ไว้ ในกรณีที่ยกตัวอย่างตรงนี้นะครับ พอรันมาถึง หก ใน Data Type แบบ Long Integer ก็จะจอง ไอ ดี ที่ เจ็ด ไว้ แล้วอีกเครื่องหนึ่งเข้ามาก็เปิด New Record เช่นกัน ในเมื่อเครื่องก่อนหน้ายังไม่ได้ทำการเซฟ New Record ของเครื่องที่ สอง นี้ก็จะจอง ไอ ดี Record ที่ เจ็ด เหมือนกัน แล้วเมื่อเครื่องคอมพิวเตอร์ตัวที่ สองทำการเซฟ ไอ ดี ที่ เจ็ด ก็จะถูกบันทึกลงไปในฐานข้อมูลส่วนกลางนี้ คราวนี้มันจะเกิดปัญหาตรงที่เครื่องแรกที่ยังไม่ได้ทำการเซฟแล้วเซฟทีหลัง ไอ ดี ที่ เจ็ด จะไปซ้ำกับ Database ที่ทำการเซฟไปแล้ว ก็จะเกิด Error ขึ้นมา แต่ในกรณีที่เราใช้เป็นแบบ Replication ไอ ดี ก็คือการสุ่ม ไอ ดี นะครับ มันจะเป็นการแก้ปัญหานี้ไป โดยเครื่องที่ยังไม่เซฟก็จะได้ ไอ ดี แบบสุ่มที่ไม่ซ้ำกันอยู่แล้วนะครับ กับเครื่องใหม่ที่ทำ new record ขึ้นมา ไอ ดี ก็จะเป็น ไอ ดี อีก ไอ ดี หนึ่งที่ไม่ซ้ำกับเครื่องที่เปิด ไอ ดี จองไว้แต่ยังไม่ได้เซฟ อันนี้ก็จะเป็นการแก้ปัญหาเรื่องของการบันทึก Record แล้ว ไอ ดี ซ้ำกันได้นะครับ โดยเปลี่ยนมาใช้เป็น Replication นั่นคือประโยชน์ของมัน แต่คราวนี้ที่ผมนำมาใช้นี่ผมไม่ได้ใช้ประโยชน์จากตรงนี้ แต่จะเป็นการใช้เพื่อให้มันสร้างรหัสพนักงานแบบตัวเลขหลาย ๆ ตัวให้มันแปลก ๆ หน่อยอ่ะแต่เดี๋ยวมาทำให้ดูว่าเป็นยังไง โอเค แล้วก็กลับมาที่โปรแกรมของเรา ก็ set ไอ ดี พนักงานนะครับ เปลี่ยนจาก long integer ก็เป็น replication ไอ ดี แล้วก็ save ส่วนพอเราเปลี่ยนอย่างนี้แล้วเนี่ย ตรงตัวใบเสร็จ เข้าไปที่ Design View ใหม่ ไอ ดี พนักงานตัวนี้นะครับ ที่เป็น foreign key ตอนแรกเราเซตเป็น long integer ใช่ไหมครับ เราก็ต้องเปลี่ยน ให้เป็น data type ตัวเดียวกัน ก็คือ replication ไอ ดี มันถึงจะทำการเชื่อมความสัมพันธ์กันได้นะครับ หลักการก็คือการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างตารางของตัวคีย์หลักกับคีย์นอก คือ primary key กับ foreign key เราก็ต้องกำหนด data type ในรูปแบบเดียวกันเท่านั้นนะครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็เซฟ ปิดไป ก็เสร็จไป สอง ตารางแล้วครับ ตารางที่ สาม ก็คือรายการขาย รายการขายก็มี field เรื่องของ ไอ ดี ใบเสร็จ ไอ ดี สินค้าจำนวนขาย แล้วก็ราคาขาย โอเค ก็ไปสร้างกัน create table design มีเรื่องของ ไอ ดี ตัวเล็ก underscore ใบเสร็จ เป็น number เพราะเป็นเรื่องของ foreign key default value ต้องไม่กำหนดนะครับ แล้วก็มี ไอ ดี ตัวเล็กอีกอันหนึ่งก็คือสินค้า เป็น number default value เป็นค่าว่าง แล้วก็จำนวนขาย อันนี้ก็เป็น number จำนวนขายอันนี้ก็เป็นจำนวนเต็มได้นะครับ เพราะสินค้าแต่ละชิ้นเราก็ขาย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อยู่แล้วไม่มีขายครึ่งชิ้น ส่วนมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องราคาขายนะครับ อันนี้ผมอยากจะบันทึกลงไปใน transaction ของรายการขายเลย ในแต่ละทุกการขายของ record นะครับ เราจะบันทึกว่าสินค้าตัวนี้ณวันเวลานอที่ขายเนี่ย เราขายในราคาเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นราคาขายผมขอเปลี่ยนอีกนิดนึงนะครับ เป็นบันทึกด้วย เป็นราคาขายบันทึก ส่วนผมอยากจะเพิ่มการบันทึกอีกรายการหนึ่งก็คือเรื่องของทุนด้วย ก็สร้าง attribute ขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง ชื่อราคาทุน บันทึก เพราะอย่างที่บอกไปนะครับว่าณรายการที่เราขายแต่ละรายการนี้ทุนเราก็ไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นจะบันทึกไว้ให้เป็นต้นทุนณวันเวลานอที่ขายตอนนั้น ก็เพิ่มด้วย ส่วนราคาทุนอันนี้เนี่ย ผมก็จะไปดึงราคาจากราคาซื้อตัวนี้มารายการนำเข้า โดยต้นทุนที่เราจะคำนวณเราก็คำนวณแบบ FIFO นะครับ อ่ะ ผมวงเล็บไว้หน่อยดีกว่าว่าตัวนี้จะเป็น FIFO คือเราจะใช้ระบบแบบ first in first out นี่นะครับ ก็เอามาจากราคาซื้อตรงนี้ เพื่อที่เราจะได้ต้นทุนที่แท้จริง โอเค แล้วก็ไปเขียนต่อ ราคาขายบันทึก อันนี้ก็เป็น number มีเศษสตางค์ก็ให้เป็น single ก็ได้นะครับ แล้วก็ราคาทุนบันทึก เป็น number แล้วก็ single ก็อาจจะคอมเมนต์ไว้นิดหนึ่งว่าเป็น first in first out เข้าก่อนออกก่อน อันนี้ก็อาจจะหมายถึงเก็บราคาปัจจุบัน ณวันที่ขาย เพราะราคามันไม่แน่นอน โอเค แล้วก็เซฟเป็น ที บี แอล รายการขาย ตัวนี้อาจจะไม่ต้องกำหนด primary key ก็ได้นะครับ อันนี้ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่กำหนดแล้วกัน จะได้ไม่เยอะเกินไป แต่จริงๆจะกำหนด primary key อีก field หนึ่งก็ได้นะครับ เป็น ไอ ดี มันจะทำให้เวลาซอสข้อมูลมันง่ายขึ้น โอเค เราก็ได้ สาม ตารางละ คราวนี้ก็มาดูตารางที่ สี่ กันก็คือสินค้า สินค้าก็มี field เรื่องของ ไอ ดี สินค้า ชื่อสินค้า รหัสแท่ง ราคาปลีก ไอ ดี ประเภทสินค้า แล้วก็ราคาทุน ก็สร้างตารางเหมือนเดิม create table design มีเรื่องของ ไอ ดี underscore สินค้า อันนี้ก็เป็น auto number ธรรมดา set primary key รหัสแท่ง อันนี้เป็น short text แต่รหัสแท่งก็อย่างที่บอกไป อี พี ที่แล้วนะครับว่ามันจะเป็น candidate key เพราะฉะนั้นเลขของรหัสแท่งนี่จะต้องไม่ซ้ำกันด้วยในแต่ละสินค้า เพราะฉะนั้นเรามากำหนดตรง index ตรงนี้นะครับว่าเป็น no duplicate ก็คือไม่สามารถซ้ำกันได้ ต่อมาก็คือชื่อสินค้า นี่ก็เป็น short text แล้วก็ foreign key ก็คือ ไอ ดี underscore ประเภทสินค้า ก็เป็น number เป็น foreign key ก็ default ห้ามมีศูนย์นะครับ ต่อมาก็ราคาทุน อ่ะ อันนี้ราคาทุนใช่ไหมครับ ดูจาก อี อาร์ diagram ราคาทุนตรงนี้เราไม่ต้องใช้แล้วก็ได้นะครับ เพราะว่าตอนแรกผมกะจะไม่ทำเรื่องของรายการนำเข้าก่อน ไว้ทำทีหลัง แต่พอทำรายการนำเข้าด้วยแล้วเนี่ย ราคาทุนเราไม่ต้องใช้แล้ว เพราะเราจะใช้แบบ FIFO เลย ก็คือไปดึงราคาซื้อจากราคานำเข้ามาเลย เพราะฉะนั้นราคาทุนตรงนี้เราไม่ต้องเก็บเราไม่ต้องกำหนดแล้ว ในสินค้าเราไปดึงข้อมูลจากในรายการนำเข้าแทน อันนี้ไม่เอานะครับ อันนี้ลบทิ้งไปเลย แล้วราคาทุนไม่เอาแล้ว เหลือราคาปลีกอย่างเดียว ก็เปลี่ยนเป็นราคาปลีก ซึ่งก็เป็น number พอเป็นราคาก็อาจจะมีเศษสตางค์ก็เป็น single ก็จะประมาณนี้ save ให้ชื่อว่า ที บี แอล underscore สินค้า โอเค คราวนี้ก็มีเรื่องของตารางประเภทสินค้า อ่ะ เราก็มาสร้าง create table design ประเภทสินค้านี่ไม่มีอะไรนะครับ ก็มี ไอ ดี ตัวใหญ่ underscore ประเภท สินค้า อันนี้ก็เป็น auto number set คลิกขวาเลือก primary key แล้วก็มี field หนึ่งก็คือ ชื่อประเภท สินค้า ก็เป็น short text แค่นี้เลยนะครับ save ชื่อ ที บี แอล underscore ประเภทสินค้า ก็ปิดไป อีกตารางหนึ่งก็คือตารางรายการนำเข้า รายการนำเข้าก็จะมี field ไอ ดี รหัสแท่ง วันที่นำเข้า จำนวนนำเข้า แหล่งที่มา แล้วก็ราคาซื้อ ก็คือต้นทุนณล็อตนั้นในสินค้านั้นๆ โอเค ก็ create table design ไอ ดี ตัวเล็ก underscore รหัสแท่ง อันนี้ก็เป็น short text อย่างในกรณีนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าเราตั้งรหัสแท่ง มันจะอยู่ในส่วนของตัวสินค้าใช่ไหมครับสำหรับตัว primary key อันนี้จะเป็น foreign key คลิกขวาเลือก design รหัสแท่ง short text การให้ field size เนี่ยอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบห้า บางทีมันอาจจะเยอะไป ถ้าสมมติว่าเรากำหนดให้แค่ ยี่สิบ ตัวอักษร อย่างนี้นะครับ แล้วเรา save สมมุตินะ พอเรามาเป็น foreign key ที่เราจะเอาตัว ไอ ดี รหัสแท่งเนี้ยไปเชื่อมความสัมพันธ์กับตัวคีย์หลักในตารางสินค้า ที่เมื่อกี้เรากำหนดว่า short text ตัวอักษรได้ ยี่สิบ ตัว เราก็ต้องกำหนดตรงนี้นะครับว่าเป็น ยี่สิบ ตัวอักษรเช่นเดียวกัน คือ Data Type มันต้องเหมือนกันนะครับ ระหว่างตัว primary key กับตัว foreign key อ่ะแล้วก็มีเรื่องของวันที่นำเข้า นี่ก็เป็น date time จำนวนนำเข้า อันนี้ก็เป็น number แล้วก็ราคาซื้อ อันนี้ก็เป็น number แต่พอเป็นราคาก็อาจจะมีจุดทศนิยมก็ single ไป อ่ะแล้วคราวนี้ผมให้ในเรื่องของแหล่งที่มาด้วยนะครับ เดี๋ยวอันนี้มาทำเพิ่มเติมทีหลัง แหล่งที่มาก็คือเราซื้อมาจากไหน แมคโครโลตัส หรือร้านที่เขาขายส่งร้านอื่นๆ เราก็จะบันทึกได้ว่าสินค้าล็อตนี้เรานำเข้ามาจากที่ไหน อันนี้ก็เป็น short text โอเค ก็เซฟตั้งชื่อ ที บี แอล underscore รายการนำเข้า ตัวนี้ก็ไม่มี primary key ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก ตารางตรงตาม อี อาร์ diagram ทุกประการนะครับ อ่ะ คราวนี้เราก็อันนี้ตัวหนังสือ default มันจะเป็นตัวเล็กหมดเลย ผมขอเปลี่ยนแล้วกันนะครับ เป็นฟอนต์ตัวอื่นให้ดูชัดขึ้นโอเค ก็เซฟ ปิดเซฟไปนะครับ คราวนี้เราก็มาที่หัวข้อ Database Tools แล้วก็เลือกที่เมนู Relationships แล้วก็เลือกทุกตารางมาเชื่อมความสัมพันธ์กัน ใบเสร็จ ประเภทสินค้า พนักงาน รายการขาย รายการนำเข้า แล้วก็สินค้าหลักๆเราก็จะจับคู่ตาม อี อาร์ diagram อันนี้เลยนะครับ เริ่มจากใบเสร็จ รายการขาย พนักงาน สินค้า ประเภทสินค้า รายการนำเข้า อ่ะ ใบเสร็จ จะมีเรื่องของรายการขาย พนักงาน สินค้า รายการนำเข้า แล้วก็ประเภทสินค้า Primary key ใบเสร็จ Foreign key ใบเสร็จ อันนี้ก็เชื่อมความสัมพันธ์กัน โอเค แล้วก็กำหนด enforce referential integrity ก็จะได้เท่ากับ หนึ่ง ต่อหลายก็คือ one to many ส่วนอันนี้เป็น foreign key พนักงานก็มาเชื่อมความสัมพันธ์กับ ไอ ดี พนักงานตรงนี้ ก็กำหนด enforce referential integrity create ใน ไอ ดี สินค้าก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็เชื่อมกับ ไอ ดี สินค้า foreign key ตรงตารางรายการขาย กำหนด enforce create ประเภทสินค้า ไอ ดี ประเภทสินค้ากำหนด enforce create แล้วก็ ไอ ดี รหัสแท่งกับรหัสแท่ง โอเค เราก็จะได้ตารางแล้วก็ความสัมพันธ์ของตารางประมาณนี้ จากนั้นเราก็มาสร้าง lookup combo box ให้กับตารางที่มี field เป็น foreign key พวกนี้นะครับ อ่ะ เริ่มด้วยตารางใบเสร็จ ก็ design view เข้าไปที่ ไอ ดี ตัวเล็กนะครับ พนักงาน แล้วก็ไปที่ lookup เลือก display control เป็น combo box แทน จากนั้นก็ row source อันนี้เป็นเรื่องของพนักงานเราก็ไปดึงตารางพนักงานขึ้นมา นี่นะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ ไอ ดี แล้วก็ชื่อพนักงาน close yes แล้วก็ column count เป็น สอง column width ศูนย์ semicolon สอง save เราก็จะได้ ไอ ดี พนักงานที่เป็น combo box แทนที่จะเป็น text box อันนี้ไว้สำหรับให้เลือกเลยนะครับสำหรับ field ที่เป็น foreign key ก็ทำอย่างนี้ได้อ่ะต่อไปก็ตารางรายการขาย Design View ไอ ดี ใบเสร็จนี่ไม่ต้องทำก็ได้นะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะทำเป็นฟอร์มย่อยตรงนี้เราจะไปอ้างอิงกับฟอร์มหลักแทน ก็มาทำตรง ไอ ดี สินค้า ไอ ดี สินค้าก็คือดึงมาจากตารางสินค้า ก็ไปที่ Lookup เปลี่ยนจาก text box เป็น combo box แล้วก็ row source ดึงตารางสินค้า เอาที่ ไอ ดี แล้วก็ชื่อสินค้า close yes save ตรง ไอ ดี สินค้าเราก็จะสามารถเลือกชื่อสินค้าได้ ต่อมาก็รายการนำเข้า Design View ไปที่ Field ไอ ดี รหัสแท่ง Lookup แล้วก็เปลี่ยนจาก Text Box เป็น Combo Box เลือกที่ Row Source รายการนำเข้านี่ก็ดึงรหัสมาจากตารางสินค้าเหมือนกันนะครับ ก็ดึงตารางสินค้าขึ้นมา เลือกที่ ไอ ดี สินค้า ส่วน field ที่จะแสดงไม่เอาเป็นชื่อสินค้าแล้วนะครับ อันนี้เอาเป็นรหัสแท่งแทน แล้วก็ close yes คอลัมน์เขาก็ให้เป็น สอง คอลัมน์ width ก็เหมือนเดิมนะครับ ศูนย์ semicolon สอง save ก็ใน ไอ ดี รหัสแท่งก็จะเปลี่ยนจาก text box เป็น combo box แทน แล้วก็อีกตารางก็คือตารางสินค้า design view อ่ะแต่ตารางนี้ถ้าจะแก้ไขเราต้องปิดตารางพวกนี้ไปก่อนครับ เพราะว่าเราดึงความสัมพันธ์กันอยู่ ก็ปิดตารางพวกนี้ลงไปก่อน เลือกตารางสินค้าแล้วก็ design view ใหม่ อันนี้ก็จะมีเรื่องของ ไอ ดี ประเภทสินค้า เลือกที่ field นี้แล้วก็ lookup เปลี่ยน display control เป็น combo box แล้วก็ไปที่ row source เหมือนเดิม อันนี้เราก็ดึงจากตารางประเภทสินค้า มี ไอ ดี แล้วก็มีชื่อประเภท close yes คอลัมน์เขาก็เป็น สอง คอลัมน์ width ก็ ศูนย์ semicolon สอง โอเค save สำหรับ อี พี ที่สอง ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนคลิปหน้าเป็น อี พี ที่สาม ก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการทำฟอร์มสินค้าแล้วก็ฟอร์มนำเข้าต่อไปนะครับ ขอบคุณที่รับชม